คือเบื้องหลังครูชาไทยถ่ายพรีเซนเตอร์เป็นรับบทเป็นไอ้ขวัญนะฮะอีเรียมคันไถนะครับ ถ่ายกันที่พินโตนามีตาลนะครับ ที่ปทุมธานีนะครับโอ้โหสวยมากแสงกำลังสวยเลยครับอ่านี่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 เข้าคนเดียวใช่ไหมครับท่านชาไทยเข้าคนเดียวใช่ไหมคุณชาไทยคนเดียวหรือให้พี่อุ๊บ
ค่ะ อ่าพี่อุ๊บพี่อุ๊บพี่อุ๊บด้วยก่อนอ่า
เดี๋ยว ครับ ฝากท่านตรงนี้นะไปเรื่อยๆเลยนะ
ได้ได้
เออวิดีโอนี่นะทับสโลแกนอ่ะครับ
ขวดเดียวจบครบเครื่องเรื่องต้นไม้เรื่องอีเดียว
ขวดเดียวจบ
พี่พี่พูดใช่ไหม
ครบเครื่องเรื่องต้นไม้
ชาไทยมันต้องพูดพี่ต้องอยู่ฝั่งนี้ด้วยพี่จะได้มองเห็นใช่ไหมใช่ไหม
โอ้แค่นี้ผมก็จำได้นี่
เออ
โอ้พี่อยาก
ขวด
อ่า
พูดมาก
เดียวจบครบเครื่องเรื่องต้นไม้ต้องอีเดียมกันไถแค่นี้เอง
อ่าเลือกอีเลียมคันไถแต่ว่าพี่อุ๊บใช้คำว่าอันนี้ก็ได้ค่ะขวดเดียวจบครบเครื่องเรื่องต้นไม้ทางนี้พูดว่าเลือกอีเลียมคันไถแล้วก็ถืออ่า
อืม เออ ขวดเดียวจบครบเรื่องต้นเรื่องขวดเดียวจบครบเรื่องเรื่องครบเครื่องเรื่องต้นไม้อ่า
ครบ อ่าทางนี้ก็บอกเลือกอีเลียมคันไถครับผม
อ่าอ่ามา อ่า
อ่า
ขวดเดียวจบครบเครื่องเรื่องต้นไม้อ่ะมาเลยนะอ่าเบื้องนี่คือเบื้องหลังการถ่ายทำนะพรีเซนเตอร์อีเรียมคันไถครูอุ๊บแบบครูชาไทยนะครับดูสิสงสารบอสจังเลยบอสต้องมาถือเชลฟี่ต้องมาถือกล้องบอสต้องมาถือสคริปต์
นี่เดี๋ยว เอานี้ก่อนให้เข้า
ใช่ วี ไอ พี มากค่ะต้องดูแลเอง
งานที่งานที่ออฟฟิศเพียบหมดเลย
ค่ะ
ตกแต่งทั้งถุง
V อ่า วี ไอ พี นะคะท่านประธานสุวิจักรถือ
อันนี้จะทำพร้อมกันนะจะมีภาพมุมสูงด้วยทีเดียว
นี่แหละ อย่างคนรวยที่แท้จริงต้องอย่างนี้นะครับทำได้ทุกอย่างนะครับ
ค่ะเพราะว่านี้ถ้าเกิดว่าไม่ใช่พี่อุ๊บก็ไม่ได้ดูแลเองนะคะ
โอ้ขอบคุณมากนะครับก็ฝากตัวฝากใจว่าถึงปีนี้ก็ต้องขอบคุณสาวเกษตรกรุ๊ปสองบอสใหญ่นะฮะสาวเกษตรกรุ๊ปนะฮะคุณสุวิจักรแล้วก็ดรปรินทร์ด้วยนะครับที่เอ็นดูเมตตาพวกเราให้มีงานมีเงินนะฮะเราก็ไม่โดดเดี่ยวเดียวดายตอนนี้ปรากฏว่าหลังจากมาร่วมงานกับท่านเสร็จนะ
เป็นไงบ้างครับผม
ได้เป็นพระเอกเลย
ได้เป็น
แน่นอน
ได้เป็นสสกระเทยเลย
พระเอก โอ้โห
ได้เป็นเขาเขากำลังจะให้เป็นสสนะฮะก็ทุกสิ่งทุกอย่าง
ปฏิริษีใช่ไหมเนี่ย
ครับทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำก็จะทำให้ดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม
หลังจากลงเรือลำเดียวกันกับสาวเกษตรกรุ๊ปใช่ไหมคะ
เออลงเรือยอชต์ ลงเรือยอชต์จอดเรือที่ไปไปกินข้าวกันใช่ไหมที่ที่อะไรพัทยาบีชเออ
ใช่พัทยาค่ะ
มีความสุขมาก
โอ้โหขอบพระคุณมากๆเลยที่มีส่วน
เป็นไงบ้างงานเยอะ จะยิงแบบคนบางคนหรือเปล่าหรือจะไปบวชที่วัดไส้ทอง
ไม่ ไม่
ฮะ
<laughs>
<laughs> ท่านบวชมากี่พรรษาแล้วบวชยัง
บวชแล้ว
กี่กี่วัด
บวชแล้ว
โอ้โห ถ้าเกิดเป็นเณรเนี่ยบวชตั้งแต่อายุสิบสี่
หรอ หรอ
จนถึงอายุยี่สิบ
แล้วทำไมถึงสึกเพราะว่ามาเจอระวังล่วงนะท่าน
เอ๊ะเจ็ดปี
ค่ะ
อ๋อ ยังยังยัง
ทำไมถึงสึกเพราะอะไร
ที่ศึกนี่คือเราไปทำงานเพื่อดูแลเรื่องของครอบครัว
เออ อ๋อ อ๋อที่ไปเก็บเงินจากที่เกาหลีไต้หวัน
อยากจะไปทำงานที่ไต้หวันครับ
อาไต้หวันค่ะ
ที่ได้มาหลายสิบล้านเลยใช่ไหม
ไปทำงานไต้หวันมาสาม
ใช่ค่ะ
แล้วก็มาเจอสาวคนที่ขายมือถือใช่ไหมแล้วก็มา
ใช่
มีการวางยาไว้ใช่ไหม
<laughs> วางยาให้เบอร์อ่าให้เบอร์นะคะอ่า
ตอนนี้
อ่ามาขวดเดียวจบครบครบเครื่องเรื่องต้นไม้
เดี๋ยว
อ่าแล้วก็อีเดียวคันไถก็ทำอ่าโอ้ยไฮโซมาก
หรือว่าจะสลับกัน
นี่นี่นี่มีถ่ายมีอะไรนี่อะไร
ใช
ตรงนี้นะค่รับมี
ค่ะ
ไฮโซมากมี
เดี๋ยวก็โดน
นี
โดรนเห็นไหม
่นะ
บริษัทเราไม่ใช่ไก่กากะโหลกกะลาปลากระป๋องไฮโซ University and Galaxy around the
ถ่ายทำโดรน
ใช
world มากเห็นไห่มเรามีโดรนไม่ใช่หมา
เอาโดรนมาใกล้ๆโดรนมาใกล้ๆเลยมาใกล้ๆพี่อุ๊บค่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่อะไรนะ
อันนี้มาแล้วพี่อุ๊บ
หมาหัวเน่าเห่าโดน
พี่อุ๊บคุยกับโดรน
สวัสดีให้ไม่ใช่หมาหัวเน่าเห่าโดนที่กอกๆนะคะ
อ่ะถูกต้องค่ะ
ยิ้มเลยท่านมันว้ายมันจะเฉี่ยวหัวฉันไหม
<laughs> อ่านะ ให้ลงมาใกล้ๆอีกหน่อย ใกล้ๆพี่อุ๊บอีกหน่อย
มันมันจะเฉี่ยวหัวพี่ไหม
ใกล้ๆพี่อุ๊บอีกหน่อยอ่านี่
โอ้ยเย็นมากเลยโอ้ยผมปลิวมากเลยโอ้ยสดชื่น
สั่งได้ค่ะสั่งได้
สดชื่น
พี่อุ๊บสั่งดิคะว่า
ฮะ
อ่า สั่งมาให้มาอยู่บนมือสิคะ อ่าทำมือทำมืออ่า
อยู่บนมือหน่อยอยู่บนมืออยู่บนมือ
อย่างนี้ค่ะ นี่นะคะ ก็ถ่ายทำด้วยโดรนนะคะถ่ายทำด้วยโดรน
เอาไปเตะหน้าชาไทยทีเด้เก๊กมาก
อ่า
ทีมยอดหน้าชาไทยทีเด้เก๊กมาก
นี่นะคะก็
โอ้ยดีมากเลยเอามาพร้อมได้ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวเรา
อ่าโอเค
พร้อมมาเลย
ยืนอยู่ตรงนี้นะเราเขียนว่าขวดเดียวจบปุ๊บเดี๋ยวโดนจะบินวน
ครับ
แล้วพี่พี่ก็ยืนโพสสวยๆใช่ไหม
เดี๋ยวตรงนี้นะครับ เดี๋ยวโดนวนเองเหมือน
อ่าอ่า
top view สูงอ่ะ
อ่ะ
อ่า
เหมือน top view
เออหมุนหมุน top view ให้ตรง
ถือขวดถือขวด
ขวดเดียวจบครบหน้าหน้าอยู่
อ่ะ ขวดเรามีสองสองอันใช่ไหมท่านประธานมีสองอันใช่ไหม
ขวดเดียวจบครบเครื่องเรื่องต้นไม้
มีมีขวดเดียวใช่ไหมอ่า
อีเรียมคันไถนะ ขวดเดียวจบครบเครื่องเรื่องต้นไม้อ่า
หรือว่าจะสลับการให้น้องพูดครบเครื่องแล้วพี่พี่อุ๊บพูด อ่า อีเลียมเรื่องอีเลียมคันไถ
อ่าอ่างั้นงั้นสองสองเวอร์ชันเลย
อ่าโอเค
อ่าเป็นสองเวอร์ชันอะไรนะพร้อมค่ะมาเลย
เอากล้องมีกล้องพี่อุ๊บใช่ไหม
ฮะ
มีกล้องพี่อุ๊บใช่ไหม
ใช่อันนี้จ้องกล้องพี่อุ๊บเดี๋ยวจะเอากล้องเราด้วยใช่ไหมอ่ะโอเค
อ่าได้ได้
อ่าได้ได้
ท่านจะล่วงนะพี่เสียวท่านจะล่วง
ไอ้เริ่มยัง
ยุคแรกจำได้แล้วมั้ง
จำได้